นี่นะคะ น้ำนะคะ น้ำจะออกมาแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปตามแพรรี่นะคะ วันนี้แพรจะพามาดูพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่มีราคาสูงมากๆค่ะ นั่นก็คือชาเลือดมังกรนะคะ ทุกคน ใบก็จะเป็นลักษณะเขียวๆสั้นๆอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ตัวนี้เป็น พืชเศรษฐกิจที่มีราคาแพงมากค่ะ เราก็จะต้องตัดลักษณะของพืชตัวนี้ก็จะชอบขึ้นที่ชื้นหน่อย แล้วก็อากาศดีๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ ถ้ามีสารเคมีอะไรมันเซนซิทีฟมากนะคะ มันจะตายมันไม่ขึ้นนะคะ วันนี้พ่อก็เลยจะมาตัดชาเลือดมังกรนะคะ พอตัดแล้วเราต้องผ่านการคั่วแล้วก็มาตากแห้งเราถึงสามารถจะกินได้นะคะ นี่ค่ะ เห็นพ่อตัดอยู่
สำหรับราคาขายของชาเลือดมังกรนะคะ ที่ตากแห้งพร้อมชงแล้ว ที่นี่ก็จะขายอยู่ที่โลละ 1,000 ถึง 2,000 บาทค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็ที่บ้านก็จะขายราคานี้นะคะ ส่วนสรรพคุณเด่นๆของชาเลือดมังกรก็มีมากมายเลยค่ะ แต่ที่เราเห็นกันแล้วก็เราสัมผัสได้ที่เด่นๆเลยก็คือ 1 นะคะ ชาเลือดมังกรก็จะช่วยเรื่องการลดความดันในร่างกายนะคะ 2 ก็จะบำรุงโลหิตบำรุงเลือด แล้วก็ 3 จะช่วยลดไขมันหรือคอเลสเตอรอลในเลือดได้ และที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ ตัวนี้ช่วยให้การนอนหลับได้ดีสำหรับใครที่มีปัญหานอนหลับหลับตื่นหรือว่านอนไม่ค่อยดี ให้ชงดื่มตัวนี้นะคะจะทำให้เราหลับสบายหลับยาวแล้วก็ตื่นมาก็สดชื่นค่ะ แล้วก็อีกประการหนึ่งคือสำหรับผู้หญิงคนไหนที่มีรอบเดือนไม่ปกตินะคะ ก็คือ เป็นประจำเดือนไม่ปกติ แพรอยากให้ลองตัวนี้นะคะ เอาไปชงดื่มนะคะ ก็จะทำให้ประจำเดือนเรามาสม่ำเสมอปกติ แล้วก็เพราะว่ามันมีส่วนช่วยให้เลือดลมเราดีนะคะ แล้วก็ลดการปวดประจำเดือนได้ด้วยค่ะทุกคน ส่วนใหญ่แล้วชาเลือดมังกรที่เราปลูกแล้วก็ปลูกอยู่ที่บนดอยนะคะ เพราะว่าชาเลือดมังกรเนี่ยชอบอากาศที่เย็นสบายค่ะ แล้วก็มีความชื้น แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งน้ำด้วยนะคะ ที่สำคัญคือ ถ้ามีสารเคมีหรืออะไรมาเจือปนเนี่ยตัวนี้ก็จะตายนะคะ ไม่สามารถเติบโตได้เลย เพราะฉะนั้น ชาเลือดมังกรที่เราปลูกที่เราผลิตภัณฑ์ที่เราทำมาเนี่ย แพรรับรองได้ว่ามีคุณภาพนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมีสำหรับคนที่รักสุขภาพ แพรก็ขอแนะนำนะคะว่าให้ดื่มชาเลือดมังกร แล้วก็เลือกสรรแหล่งที่มาด้วยนะคะสำหรับของที่บ้านเนี่ยทำเองทุกขั้นตอนนะคะ สะอาดไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันนะคะ
หลังจากที่พ่อตัดชาเลือดมังกรเสร็จนะคะ พ่อก็จะเอาไปล้างทำความสะอาด จากนั้นมาก็มาคั่วในเตาถ่านเตาฟืนนะคะ เนี่ย ก็จะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ ในการคั่วคือต้องใช้เวลานะคะ ทุกคน ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะกว่าจะคั่วออกมาได้นะคะ นี่ค่ะหอมมากเลยค่ะทุกคน หอมจังเลย นี่ดูดิ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนใกล้ๆจะสุกนะคะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เริ่มยุบหมดแล้วนะคะ เราก็จะต้องคั่วจนกว่าน้ำนี่จะแห้งนะคะ นี่ค่ะ สีน้ำเริ่มออกแล้ว นี่นะคะ น้ำนะคะ น้ำจะออกมาแบบนี้เลยนะคะ แต่เราจะต้องคั่วให้น้ำแห้งเลยนะคะ ดูสีน้ำนะคะ เหมือนเลือดไหมทุกคน นี่ค่ะ เขาถึงเรียกว่าชาเลือดมังกรนะคะ
ตัวชาเลือดมังกรนี้มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ
นี่ค่ะดู
ก็คือจะหอมมากๆค่ะทุกคน กลิ่นหอมมาก
และตอนนี้นะคะ น้ำเริ่มแห้งแล้ว พ่อบอกว่าขนาดนี้ก็พอแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะตักเอาจากกระทะนะคะ ลงในถาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากแห้งค่ะทุกคน พ่อลงนี่แหละ หลังจากที่ เราตากใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไปตากเนาะ ตากให้แห้งสนิทเลยนะคะ จากนั้นเราก็ เอามาชงเป็นชาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือคั่วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็มาดูตอนที่ชาเริ่มแห้งสนิทแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นชาเลือดมังกรที่เราตัดนะคะ แล้วก็ตากแห้งเนาะ นี่นะคะ หลังจากแห้งสนิทแล้วเราก็สามารถเก็บไว้หรือว่าไปขายหรือว่าเอามาชงกินได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หอมๆเลยนะคะทุกคน
และนี่ก็เป็นชาเลือดมังกรนะคะ เดี๋ยวเราจะชงกินแบบนี้นะคะ และนี่คือสีชาเลือดมังกรที่ได้นะคะทุกคน สีสันน่ากินไหมคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เพราะว่าชาเลือดมังกรมีกลิ่นที่หอมเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ วันละแก้วนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะทุกคน